สวัสดีนะคะท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่สามสิงหาคมพศสองห้าหกสี่นะคะ วันนี้แอดก็จะตามความฝันของปู่ทองคำนะคะอยู่ที่อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรนะคะท่านผู้ชม ซึ่งงวดที่ผ่านมาตัวเลขของปู่ก็เฉียดฉิวมากเหมือนกันนะคะถ้า เราตีถูกก็คงจะโชคดีกันนะคะเพราะว่า ท่านก็ให้ ห้าเก้าหนึ่งนะคะท่านผู้ชมคะถ้าเพราะว่าเก้ากับหกตัวเดียวกันนะคะก็ไม่ได้ตัดแบบนั้นนะคะท่านผู้ชมก็เลยไม่โชคดีนะคะแล้วก็ตัดห้าเก้าเก้าห้านะคะสองตัวล่างก็ออกหกเก้านะคะก็เฉียดไปเม็ดเดียวนะคะท่านผู้ชมวันนี้แอดก็จะตามต่อให้นะคะเพราะว่าปู่ก็ฝันใหม่อีกแล้วนะคะท่านผู้ชมฝันดีนะคะแล้วก็วันนี้ปู่ก็จะมาเล่าความฝันให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะและก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดก็จะโทรกลับหาปู่นะคะตามแอดมาเลยค่ะ
ฮัลโหล
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
อ่าเจริญพร
ค่ะวันนี้แอดพร้อมแล้วค่ะปู่
กราบนมัสการค่ะปู่
อ่า
กราบนมัสการค่ะหลวงปู่
อ่าเจริญพร
ค่ะวันนี้ก็มาสามช่องเหมือนเดิมเจ้าค่ะปู่
เออขอโทษขออภัยที่มันผิดพลาด
อ๋อค่ะ
เกือบได้อยู่ค่ะหลวงปู่ถ้าตีลังกาลงค่ะ <laughs> ลืมตีลังกาค่ะหลวงปู่
เออ นะ
ลืมตีลังกาเลขเก้าเป็นเลขหกค่ะ
เออมันมันเก้ากับหกมันตัวเดียวกันเนี่ย
จ้า
ค่ะ
เออขอเจริญพรให้ญาติโยม เอฟ ซี ทุกคน ให้มีความสุขความเจริญรุ่งเรือง
ค่ะ
แต่หลวงปู่ก็ตีผิดพลาดไป <laughs> หลวงปู่ก็ชอบเก้าห้าเยอะเกิน
ไม่เป็นไรค่ะหลวงปู่ งวดนี้เอาใหม่ค่ะ
ปู่ก็ให้เก้าไอ้ห้าเก้าหนึ่งเนาะมันก็
เออ
ใช่
ถ้าตีตีเลขเก้าเป็นเลขหก
เออ มันก็ใกล้เคียงอยู่
อยากใกล้เคียงอยู่ค่ะ
ค่ะ
อ่าบอกขอให้เจริญพร
จ้า
หลวงนี้หลวงปู่กำลัง เขาก็โอนมา พันกว่าบาทหลวงปู่ก็ทำห้องน้ำทำอะไร
อ๋อเจ้าค่ะปู่
ทำจะ มันไม่มีที่ห้องน้ำที่ให้ญาติโยมมา เอ่อมาจังหัน ตอนเช้า ไม่มีที่ปลดทุกข์ ก็ให้ญาติให้โยมมาทำที่ในป่า
อ๋อ ลำบากเนาะปู่เนาะ
แล้ว <laughs> ไม่เป็นไรหลวงปู่ก็
งด
หลวงปู่ก็เหมือนอา อาจารย์ที่โด่งดังอาจารย์อะไร หลวงปู่อะไรไม่รู้หลวงปู่ก็เดินธุดงค์มาหยิบสายหยิบแท่งมาเหมือนกันเลย
อืม ค่ะ
อ่า
นี่เอาใหม่ค่ะหลวงปู่
งวดงวดนี้ขอแม่นๆค่ะหลวงปู่
นะ
จ้ะ
<laughs> เออ อ้าว
ฝันแล้วใช่ไหมคะหลวงปู่
อ๋อ เอานะ
ค่ะ
จดนะ
ค่ะ
ค่ะ
ศูนย์สองสาม
ศูนย์
ค่ะ
ศูนย์สอง
ครับ อันนี้ตัวรองนะตัวรองศูนย์สองสามให้ไปซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาล
ศูนย์สองสามเป็นตัวรองใช่ไหมคะ
อ่าเนี่ยนี้ตัวหนัก แปด หกหนึ่ง
แปดหก
หรือหนึ่งหกแปดนี่ก็ได้นะ
อืมหนึ่งหกแปดแปดหก
หนึ่งหกแปดไม่ไม่ใช่หกแปดหนึ่งบอกปู่
หกแปดหนึ่งก็ได้หรือหนึ่งหกแปดนี่ก็ได้เป็นตัวกลับก็ได้นะให้ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
อ๋อ ค่ะ เพราะว่าเมื่อวานปู่ก็บอกว่าหกแปดหนึ่งค่ะแอดก็จุดหกแปดหนึ่งค่ะปู่
เออนี่แหละหกแปดหนึ่ง
ได้หมดเนาะกลับไหนก็ได้หมด
แต่ ถ้ารัฐบาลน่ะถ้ารัฐบาลเราไปซื้อไว้ด้วยหนึ่งหกแปด
หนึ่งหกแปดอ่ะเขียนได้โอเขียนลืม
อ๋อ
อ่า ถึงซื้อนี่ละรางวัลที่หนึ่ง
หนึ่ง โอ้สาธุค่ะหลวงปู่
อ่าเลขสองตัวนะ
ค่ะ
สองตัวเมื่อคืนเมื่อคืนนี้หลวงปู่ก็ฝันดีอยู่
จ้ะหลวงปู่เล่าความฝันด้วยเลยค่ะ
อ่า ฝันว่าเขาเอาสิ่งของมาให้อะไรหลายอย่างอยู่แต่วันนี้จะเข้าละจะส่งมานี่แล้วแหละ
ค่ะ
อืม สองตัว เก้าศูนย์
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์เจ้าค่ะ
แปดศูนย์
แปดศูนย์
อันนี้อันนี้ตัวฟันนะเก้าศูนย์แปดศูนย์
ตัวเน้นเนาะเก้าศูนย์แปดศูนย์หลวงปู่
อันนี้หลวงปู่ตาม ห้าเก้าตามมันไม่ออก
อ๋อตามตัวเก่า
ห้าค่ะ ตัวรอง
เออ
ห้าเก้า
หกแปด ตัวรองตัวอันนี้ตัวฟันนะตัวฟันหกแปด
ตัวฟันตัวแปดเน้นตัวเน้น
ตัวเน้นใช่ไหมคะ
อ่าตัวเน้นหกแปดศูนย์แปด
หกแปดกับศูนย์แปดค่ะ
อันนี้อันศูนย์แปดเอ่อแปดศูนย์เก้าศูนย์นี่ล่างนะไม่ต้องกลับ
แปดศูนย์
อ๋อ ตรง
ล่างล่าง
ตรงนี้ล่างวะคุณ
ล่างหมดอันนั้นล่างหมดหกแปดด้วยไหมคะ
เออ หกหกแปดนี่ต้องตีกลับด้วย
บนหรือล่างหกโอ้บนน่าจะเป็นบน
ไปกลับ บนบนล่างบนล่างไปกลับ
เออบนล่างไป
แค่นี้
อ๋อค่ะ
กลับค่ะ
เก้าห้าอืมไปกลับ
ไปกลับค่ะ
ค่ะ
อ่าไปกลับด้วย เก้าห้าห้าเก้าแปด แปดหกหกแปดไปกลับ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ล่างเก้าศูนย์แปดศูนย์ ล่าง
ค่ะ
อ๋อ เก้าศูนย์แปดศูนย์ล่างใช่ไหมคะ
อ่า
อ๋อ มีแค่นี้บ่ปู่
มีแค่นี้
อ๋อ เจ้าค่ะปู่
อืมก็มี
เดี๋ยวโยมเอาโยมเอาเทียนมาถวาย
ค่ะปู่
อ๋อ
ได้ไหมยังจดยัง
จด
ค่ะจดแล้วค่ะปู่
จดแล้วค่ะปู่
เอออันนี้หลวงปู่ฟัน เอ่ออันนี้เก้าศูนย์แปดศูนย์นี่ล่างไม่ต้องกลับ
ค่ะ
ค่ะ
เก้าห้า ไปกลับ แปดหกไปกลับ
ค่ะ
อ๋อ เจ้าค่ะปู่
โตโตฟันหลวงปู่แปดหกหกแปด
ค่ะ
อ๋อ
ตัวฟันนะหลวงปู่ก็พูดตัวฟัน
เน้นเน้นแปด
โตฟัน
ตัวเน้น
หกหกแปดเนาะปู่เนาะ
เออหกแปด
ค่ะ
หกแปดแปดหกไปกลับ
เก้าห้าหลวงปู่ตามอีก
อ๋อ เจ้าค่ะ
หลวงปู่ตาม
ตามเก้าห้าห้าเก้าเนาะหลวงปู่
อ่า
เดี๋ยวแอดจะทวนตัวเลขก่อนค่ะปู่ก็จะมีหกแปดหนึ่งนะคะ
อ่า
อ้าวอุ้ยลมแรงค่ะปู่
หกวัน
<laughs> ลมพัดกระดาษ
อืม
มีหกแปดหนึ่งค่ะ
หกแปดหนึ่ง
แล้วก็ศูนย์สองสาม
เอา
แล้วก็หนึ่งหกแปด แล้วก็เก้าศูนย์กับแปดศูนย์ล่างไม่ต้องกลับเนาะปู่เนาะ
อ่า
แล้วก็ห้าเก้าเก้าห้าหกแปดแปดหกก็ บนล่างใช่ไหมคะ
ไปกลับ บนล่างบนล่างไปกลับด้วย
บนล่างไปกลับ
ไปละ
อ๋อ ค่ะ
อ่า แต่เก้าศูนย์แปดศูนย์ไม่ต้องกลับ
จ้ะ
ล่าง
อ๋อ ค่ะ เก้าศูนย์แปดศูนย์ไม่ต้องกลับล่าง ค่ะ
อ่าล่าง
สามตัวตัวที่เน้นคือหกแปดหนึ่งกับหนึ่งหกแปดเนาะปู่เนาะ
อ่า
ศูนย์สองสามคือตัวรองใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อ เจ้าค่ะปู่
ตัวรอง ให้ให้ญาติโยมไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลน่ะเกิดเกิด เกิดมันไปถูกรางวัลที่หนึ่งหรือมันหก แปดหกหนึ่งหนึ่งหกแปดนี่ครับไปซื้อรัฐบาลด้วยอัน
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
นี้ตัวฟันธงของหลวงปู่
ตัวฟันธงเลย
เอ่อ ตัวฟันธงแปดหกหนึ่ง
แปดหกหนึ่ง
อ่ะอ่ะอ่ะ
ถามตัวนะ
ให้จดใหม่
ตัวฟันธงหลวงปู่นะ
ตัวฟันธงเขียนด้วยฟันธง
เออฟันธง
ฟันธงแปดหกหนึ่ง
ความธง
ตัวรองศูนย์สองสามตัวรอง
แปด หกหนึ่ง
เอา
ค่ะตัวรองศูนย์นี้มีแล้วจบแล้ว
อ่ะลง มีแล้วเหรอ
เขียนแล้วเขียนยังเขียนแล้วใช่ไหม
เขียนแล้วค่ะปู่เขียนแล้ว
เอออันอันอันนี้หลวงปู่
คือเนี่ย
ย้ำให้ก่อนย้ำให้ก่อน
ค่ะ
เออหลวงปู่ย้ำให้ก่อน เก้าศูนย์แปดศูนย์ไม่ต้องกลับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ ห้าเก้าเก้าห้าไปกลับหกแปดแปดหกไปกลับแค่นี้แหละ
ค่ะ
อ๋อเจ้าค่ะปู่
เออ ขอให้ญาติโยม เอฟ ซี ทุกคน ขอให้มีความสุขความเจริญรุ่งเรือง
ค่ะ
อภิวาทนาสีนิสนิจังพุทธาปจายโนจัตตารโอธัมมังวัฏันติอายุโนสุขังพลัง
ส
ส
ขอเจริ
าธ
าธ
ญพรุ
ุ
ค่ะสาธุค่ะ
สาธุสาธุ เจ้าค่ะปู่
มีแค่นี้หลวงปู่มีแค่นี้นะ
ค่ะ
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 ขอบพระคุณมากเจ้าค่ะหลวงปู่
ขอบพระคุณมากค่ะหลวงปู่
เจริญพร
ค่ะ
ค่ะเจ้าค่ะ
ค่ะ
นมัสการเจ้าค่ะปู่